โอ้ น้ำมันลึกครับน้ำมันลึก โอ้ โอ้ทันปลาอะไรไม่รู้
เออเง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 ยลุงเนตรพาลุย เออเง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 ยลุงเนตรพาลุย เออเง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 ยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพาลุยทอดแหครับ หมายหนองล้างหมายหนองล้าง วันนี้มากันหลายคนนะ มี1,300 1,600ครับโน่นตอนนี้ รอปลาขึ้นอยู่โน่นเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าวันนี้น้ำมันลึกครับน้ำมันลึกลุงเนตรเอาแหมาผืนเดียวตา4 เซนครับ7 ศอก เดี๋ยวลองดูเนาะ จะได้สักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ น้ำมันลึกครับน้ำมันลึก โอ้ น้ำลึก โอ้เดินมาวิ่งออกไปโน่น โน่น1,300อยู่โน่นครับ โอ้ทันหรือเปล่า วิ่งเลย กดเต้นแหไว้ก่อนครับ ทันหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ น้ำลึก ไม่ชนเลย เดี๋ยวพักก่อนครับ ลูกเน่เดินลงมาป่าวิ่ง ปลาถีบน้ำแรงเลย โอ้อิด ได้ก่อน วันนี้มาหลายคน โอ้เหนื่อย น้ำมันลึกครับ ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้ทันปลาอะไรไม่รู้
มันหัวมันช่วยนะ เอามันช่วยนะ
โอ้ปลานิลครับปลานิล
ไอ้ยะ เตะจะได้
มามันหมาพอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ
ฮะ เตะจะดีเป็นเที่ยงอ่ะ
โอ้ยแทงมือลูกเล่ ตัวสวยเลย นู่นปลาอะไร ปลานิลครับปลานิล
เอ้ยไม่แล้วจำไม่แล้ว
เอาละ แต้มแรกแต้มแรก
ทั้งหมดเนี่ย
<laughs> นึกว่าปลาอะไร มันเป็นหนองล้างครับหนองล้าง
แล้ว
เอ้า
ตีจัก
ไม่แห้วครับไม่แห้ว มีอีกหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ตีนี้
โอ้ที่เบ็ดนี่ไม่รู้เบ็ดใครครับเนี่ยคันเบ็ด ใครมาปักเบ็ดไม่รู้มีคนมาปักเบ็ดครับ เอา มาแล้วมาแล้วพอได้ตำน้ำพริก
เอาตัวนี้ไปข้างนอกก็ชักถือคอ ไป
โอ้ยมันแทงมือลุงเนตรเลือดออกเลย มีหรือเปล่าไม่รู้
จักตกนั้นอ่ะ เอาไม้มัดเลยจักง่าย เอาไม้มัดหัวใต้ รู้ไหมบอกจ้างหัวที่ นะ เออน่ะไอ้โฟกับพวกพี่เนี่ย
ตัวเดียวนี่มั้ง
โอ้ห้ามโมโหเจ้าห้ามโมโหเจ้า
ไม่เจอแล้วครับ นี่ตัวเดียวเนี่ย
มันไก่ไก่โฮมเที่ยวคือมันสั้นแล้วมันจะเดียวมันกว้างเป็นรักจะได้อย่าง
ไม่มีละ
เอาเชือกยาวๆมาไก่หน่อย เดี๋ยวต้า อันนี้เดี๋ยว เชือกเติม
โอ้ กว่าจะถึงตลิ่ง <laughs> เหนื่อยเลย
ไอ้ก้อยทำไม
มัน โดนพันสามพันโห ลากดังแล้วครับ โอ้ปลากระดี กระดีใหญ่ตัวหนึ่ง
จักต้อย เวลาจักต้อยเทะโบกจักลุ่ม ไปเลย
ไปเหรอ ลองดูลองดูโอ้ ปูนปูนออกไก่ฮะ โอ้ ออกไก่ ขึ้นไก่ โอ้นี่นี่นี่ โอ้ ถึงมาถึงบ่หัว ถึงก่อ โอ้
คุณแบบ
เจอครับเจอ
ก้อยมันนักอ่ะ
โอ้เอาอีกแล้วครับ ขาวโจ๊ะเลาะ โอ้ นึกว่าจะไม่ถึง เอา
เอาเจอละ
พอได้ตำน้ำพริก <laughs> โอ้ตัวสวยกันเหรอ
ล่าปลาครับล่าปลา ผมยังไม่ลาบเลย ยังเห็นสักโตเลยของผม
โน่น โอ้ เอา
ไล่เกีย เตะ ต้นแห่มาแตนมันได้กี่บ่เฮ้ย
ยานักว่าตกข้าง
ไม่ยอมก้านมันกระบะ
โอ้ ตัวเดียวเนาะ โอ้ย ตัวเดียวตัวเดียว เอาตัวเดียวเอา โอ้ขึ้นไกลนะ โอ้นู่น โอ้ปลาอย่างน่ะ ปลาอย่างนั้นขึ้นไกลๆนี่ ปลาอย่างก็ขึ้นไกลแกวะ โอ้ย โอ้ยน้ำมันลึก โอ้ช่อนน้อยครับช่อนน้อย โอ้ มันปลาอะไร <laughs> ช่อนน้อยช่อนน้อยเอาพอได้ตำน้ำพริก โอ้ ท่าเขาท่า ช่อนน้อย โอ้ ปนินครับปนิน เอา สองตัวสองตัว พอได้ตำน้ำพริก โอ้ ไม่เจอแล้วครับ ขึ้นใกล้ตะลิ่งแบบนี้รอดยาก ตัวไม่ใหญ่ ออกอ่ะออกอ่ะ โอ้พาสามยืนโน่น ปลาไม่ค่อยเยอะครับน้ำมันขึ้นน้ำมันลึก มันเป็นหนองล้างเก่ามีรอยคนมาหาก่อนแล้วครับเนี่ย หนาวหนาวหนาว โอ้ย โอ้สามโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่แต่ไม่แต่ ไม่แต่ ตัวสวยเลยนั่น ตัวสวยเลยนั่นน่ะ เออถึงอยู่ถึงอยู่ โอ้ขึ้นสวยขึ้นงามมาหนาตัวนี้ มันล่ำมันล่ำโอ้ขึ้นงามขึ้นงาม โอ้ขึ้นงามแต่ตัวนั้น กดมานี่ก่อนลองพอวะ ขึ้นจากน้ำอ่ะ โอ้ เหมาะเหมาะเหมาะ เดี๋ยวพอแล้วครับหนาว น้ำมันลึก ปะปั๊มห้วย ขึ้นบ่อนั่นน่ะ ของลุงเน่เนี่ยไม่มีอะต้องรู้ของภาษาแล้วล่ะ ปะ โอ้ย พอแล้วครับ น้ำมันลึกเปล่า ขึ้นสวยเลยตัวที่มันสามทอดอะ น้ำมันลึกเกินครับ มันหนาว พอได้ตำน้ำพริกแล้วอ๋อ ลุงเน่ก็ทอดแหหลายทีอยู่นะ <laughs> ลุงเน่ก็ถ่ายตอนที่มันได้ครับ ตอนที่ไม่ได้ก็ไม่ค่อยถ่ายอะ เนี่ยหาอยู่หากินแบบลุงเน่ก็แบบเนี้ย เดือนเมษา ฝนตกอากาศหนาวลุงเน่ก็กำลังเคยเห็นนี่แหละ <laughs> หนาวหนาวหนาวพอ ภาษาก็ได้ไม่ได้ไม่รู้โน่นดำผุดดำว่ายโน่น เอา ไปเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันดีกว่า พอได้ตำน้ำพริกครับ ทานโหพี่บ้านไปละ บันทึกเลย <laughs> โอ้ย ไปกลับบ้านกลับบ้านได้แค่นี้ก็พอแล้ว พอได้ตำน้ำพริก ปลากี่ตัวเนี่ย4 ตัว นี่ครับ ช่อนตัวหนึ่ง ปลานิล3ตัวเอา นักตึกกึกพอได้ตำน้ำพริก <laughs> มาลุงเนตรจะกลับบ้านก่อนนะครับ ปิดคลิปไว้ตรงนี้เลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปากนักตึกกึก <laughs> ยังดีที่มันมีแห้วเนาะน้ำมันลึกน้ำมันลึกกลับบ้านกลับบ้าน